สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคน สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนหน่วยที่ 11 ชุมชนของฉัน เรื่องที่ 4 โรงพยาบาลและคลินิกค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้เลยค่ะ เด็กๆ คะ หลอดยาและเข็มฉีดยาที่เด็กๆเห็น เด็กๆคิดว่าเป็นอุปกรณ์ของอาชีพใด และพบได้ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ อุปกรณ์ที่เด็กๆเห็น เป็นอุปกรณ์ของคุณหมอหรือคุณพยาบาล จะพบได้ในโรงพยาบาลและคลินิกค่ะ เวลาที่เด็กๆไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะพบกับคุณหมอ
Doctor.
และพบกับนางพยาบาล
Nurse.
เด็กๆรู้ไหมคะว่าคุณหมอและนางพยาบาลมีอาชีพอะไร และมีหน้าที่อย่างไร หน้าที่ของคุณหมอนะคะ ตรวจโรคและรักษาอาการผู้ป่วย ตลอดจนให้ความรู้ในการป้องกันโรคต่างๆค่ะ และนางพยาบาลมีหน้าที่อย่างไร นางพยาบาลนะคะ คอยดูแลผู้ป่วย เรียกนางพยาบาล หรือบุรุษพยาบาล มักสวมชุดสีขาว และสวมหมวกที่มีลักษณะเฉพาะค่ะ คุณหมอและนางพยาบาลจะทำงานอยู่สถานีพยาบาล เช่น โรงพยาบาล คลินิก และสถานีอนามัยค่ะ ประโยชน์ของโรงพยาบาลและสถานพยาบาลนะคะ เป็นศูนย์การแพทย์ที่ใช้สำหรับให้บริการด้านสุขภาพให้กับผู้ป่วย โดยมักที่จะมุ่งเน้นการส่งเสริม ป้องกัน รักษา และฟื้นฟูภาวะความเจ็บป่วย และรักษาโรคต่างๆค่ะ ทั้งร่างกายและจิตใจ ข้อปฏิบัติตนในโรงพยาบาล โรงพยาบาลนะคะ เป็นสถานที่ที่ใช้รักษาคนป่วย เมื่อเด็กๆไปโรงพยาบาล ไม่ควรวิ่งเล่น หรือส่งเสียงดังรบกวนผู้ป่วยคนอื่นๆ ควรป้องกันโรคติดต่อ โดยการล้างมือ และสวมหน้ากากป้องกันการติดเชื้อ ต่อไปเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ ให้เด็กๆ เปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่ 28 หน่วยที่ 11 ชุมชนของฉัน เรื่องที่ 4 โรงพยาบาล คลินิก คำสั่งนะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้นและต่อเติมใบหน้าของสัตว์ที่คุณหมอกำลังรักษา แล้วอ่านออกเสียงคำศัพท์ และเขียนอักษรตัว V ตามรอยปะค่ะ ถ้าเด็กๆ ฝึกเขียนอักษรตัว V ตามรอยประกันเสร็จแล้ว เรามาฝึกอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันนะคะ
V.
สัตวแพทย์ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดต่อกันหน้าที่ 29 หน่วยที่ 11 ชุมชนของฉัน เรื่องที่ 4 โรงพยาบาล คลินิกค่ะ ให้เด็กๆ ลากเส้นต่อพยัญชนะ ฮอนกฮูก เพื่อนำรถพยาบาลไปถึงโรงพยาบาล เด็กๆ หาพยัญชนะฮอนกฮูก จากนั้นให้เด็กๆ ลากเส้นต่อพยัญชนะไปเรื่อยๆ จนถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
หน่วยที่ 11 ชุมชนของฉัน เรื่อง สวนสาธารณะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูแป้งนะคะ ดูสิคะว่าวันนี้คุณครูแป้งพาเด็กๆมาอยู่ที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนสาธารณะค่ะ วันนี้คุณครูแป้งจะพาเด็กๆมารู้จักสวนสาธารณะค่ะ ว่ามีอะไรบ้าง เราทำกิจกรรมอะไรบ้างที่สวนสาธารณะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สาธารณะ หมายถึง สถานที่ที่จัดโดยรัฐ เพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับประชาชนทุกเพศทุกวัย โดยไม่มีการเก็บค่าบริการใดๆ และยังมีการตกแต่งพื้นที่ไว้อย่างสวยงาม ประกอบไปด้วยต้นไม้ ทั้งดอกไม้ ไม้ประดับ สระน้ำ สนามหญ้า นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชน รวมทั้งยังมีการจัดกิจกรรมในสวนสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมนันทนาการแบบผ่อนคลาย เป็นการพักผ่อนสบายๆ ไม่ได้ออกกำลังมาก เช่น การนั่งเล่น เดินเล่น ฟังเพลง ปูเสื่อนอนเล่น เป็นต้น กิจกรรมนันทนาการแบบกระฉับกระเฉง เป็นกิจกรรมที่มีการออกกำลังกาย เช่น การวิ่ง การปั่นจักรยาน การเล่นกีฬาชนิดต่างๆ นอกจากนี้ยังมีเครื่องเล่นสนามเด็กเล่น เพื่อให้เด็กๆได้เสริมสร้างพัฒนาการการเรียนรู้ของเด็กทั้งทางร่างกาย สติปัญญา และอารมณ์ค่ะ ให้เด็กๆหยิบแบบฝึกหัดชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้หน้าที่ 30 ค่ะ จากโจทย์บอกว่าเด็กๆดูภาพแล้วฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ และฝึกเขียนอักษร V ตามรอยประในคำศัพท์ V Van รถตู้ V Vest เสื้อกล้าม แล้วให้เด็กๆทำหน้าที่ 31 ค่ะ มาดูโจทย์นะคะ เด็กๆระบายสีดอกไม้ในแต่ละแถวตามลำดับสีที่กำหนดให้ค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รู้จักสวนสาธารณะกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ และอย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พวกเราด้วยนะครับ